ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามกอล์ฟเลควิวจังหวัดเพชรบุรีครับผมอยู่ในทัวร์นาเมนต์ของระดับอุดมศึกษานั่นก็คือ CHANG Golf U Champions Cup ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้จัดมาเป็นปีที่สองแล้วก่อนอื่นเลยผมว่าเราต้องไปสัมภาษณ์ครับสำหรับโค้ชต่างๆว่าเขาเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาถามความรู้สึกของมหาวิทยาลัยศรีปทุมกันบ้างครับอาลองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้อาลองพูดถึงการฟอร์มทีมในปีนี้หน่อยสำหรับ CHANG Golf U Champions Cup ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ปีนี้พร้อมกว่าปีที่แล้วอีก
อืม
อ่าถือว่า
ด้วยตัวนักกีฬา
ด้วยตัวนักกีฬา
ด้วยตัวโค้ช
ด้วยตัวโค้ช
อ่าโค้ชพร้อมไหม
<laughs> ครับ พร้อม
พร้อมเนาะ
ครับ
อ่าแล้วพูดถึงว่าเอ๊ะการที่ช้างเขามาจัดเวทีแบบนี้อาลองอาลองให้อาลองพูดหน่อยสิว่าเฮ้ยมันมันมันดีกับเออมหาทางมหาวิทยาลัยยังไงบ้าง
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ
อืม
ช้าง ที่ได้จัดรายการแข่งขันสำหรับในระดับอุดมศึกษานี้ขึ้นธรรมดาที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือการแข่งขันในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเด็กเมื่อเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะมีสนามแข่งขัน
อืม
นะช้างจัดแมตช์แบบนี้ขึ้นมาได้มีสังเวียนในการทดสอบฝีมือ
อืม
และพัฒนาตัวเองที่จะเป็น professional เมื่อจบปริญญาตรีแล้วได้อีกทางหนึ่ง
ขอบคุณอาลองมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดจริง เอาละครับท่านผู้ชมมาถามความรู้สึกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้างครับอาจารย์คมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้สำหรับทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นไงบ้างครับฟอร์มทีมมาเป็นไงบ้าง
เราถ้าประเมินดูก็ว่าพร้อมกว่าทุกปีนะครับพร้อมทุกปีการพร้อมกว่าทุกปีความหมายของเราคือ
อืม อืม
เด็กเรา สี่ตัวหลักเนี่ยเป็นตัวที่มาจากปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีตัวน้องใหม่เข้ามาอีกสี่คน ซึ่งจะมาทดแทนรุ่นพี่เพราะว่าสี่ตัวหลักจะจบการศึกษาในปีนี้สามคน
อืมครับ
แต่เล่นรายการนี้เป็นรายการสุดท้าย
อืม
สำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เขาเรียกว่าทิ้งทวนนะแล้วก็ส่งต่อให้รุ่นน้อง
ครับทิ้งทวน ครับมีรุ่นน้องมาอีกสี่คนที่เข้ามาก็คงรับช่วงต่อไป
อืมปีนี้คาดหวังไงบ้าง
นะครับ อของเราก็ตั้งเป้าเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้โค้ชเนทครับจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพูดถึงเวทีหน่อยสำหรับเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่แบบเออที่ทางช้างเนี่ยเขามีเวทีแบบนี้ในระดับมหาวิทยาลัยโค้ช
ครับผมดีมากเลยครับ เพราะว่า
อืม
อ่าอย่างรายการที่จัดอยู่นี้ก็คือมีมาตรฐาน
ครับ
นะครับมีมาตรฐาน
อืม
ซึ่งนักกีฬากอล์ฟเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ระดับอาชีพได้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์เยอะๆเพราะนั้นก็อ่าอยากให้มีโครงการหรือรายการการจัดแข่งขันในระดับนี้เนี่ยให้เยอะๆนะครับผมเพื่อที่ว่าอ่านักกีฬาของเราเนี่ยจะได้มีคุณภาพ
อืม อืม โอ้
แล้วก็ไปเล่นในรายการอาชีพได้อย่างมั่นคง
โอ้โหเยี่ยมเลยขอบคุณโค้ชมากครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะโค้ชนะ
ครับ ครับผม
ว่าทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจะทำผลงานดียังไงบ้างเนาะ
ครับ ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เอาใจช่วยครับ โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ได้ฟังความพร้อมในการเตรียมทีมของแต่ละมหาวิทยาลัยไปแล้ว ใครเป็นแฟนทีมมหาวิทยาลัยไหน เชียร์กันได้เลยนะครับ เราไปดูผลกันดีกว่า ว่าใครจะได้แชมป์ในรอบคัดเลือกสนามที่หนึ่ง อันดับที่สาม ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คะแนนทีมรวม สองวัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รับคะแนน point ไป เจ็ดสิบ คะแนน ส่วนอันดับที่สอง ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ คะแนนทีมรวม สองวัน สี่ร้อยห้าสิบห้า รับคะแนน point ไป แปดสิบ คะแนน ทีมที่ได้แชมป์ในรอบคัดเลือกสนามที่หนึ่ง ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุม คะแนนทีมรวม สองวัน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รับคะแนน point ไป หนึ่งร้อย คะแนน
รู้สึกดีใจมากครับและประทับใจมากด้วยพวกเราเป็นทีมน้องใหม่ทั้งเซตเลยถือว่าประสบความสำเร็จสนามหน้าก็อะไรที่พลาดไปก็แก้ให้มันดีขึ้นมั่นใจว่าศรีปทุมชนะอีกแน่นอนครับ ขอขอบคุณโค้ชจำลองครับผมที่ได้แนะสิ่งดีๆทุกอย่างแล้วก็ขอขอบคุณมหาลัยศรีปทุมที่ได้มอบโอกาสให้พวกเราที่สำคัญขอขอบคุณช้างครับผมที่ได้ให้พวกผมมีโอกาสได้เล่นครั้งนี้ครับผม
มาสรุปผลคะแนนทีมรวมในรอบคัดเลือกสนามที่หนึ่งกันครับ เหลือรอบคัดเลือกอีกสี่สนาม ใครจะเป็นห้าทีมสุดท้าย ที่จะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับ